ก้อย โอ้ไม่ก้อย คั่วเนื้อจ้า บ่แม่นคั่วเนื้อลาบเนื้อ อืม ลาบเนื้อสูตรใหม่ มาจ้ามื้อนี้สาวเอื้องจะพามากินลาบเนื้อจ้า สูตรยังบ่ใส่ผักหอมผักชีเนาะจ้ากับผักหลายๆ มาแซ่บๆกับสาวเอื้องเด้อจ้า กับข้าวเหนียวฮ้อนๆสวัสดีค่ะมื้อนี้มาพบกับสาวเอื้องพาแซ่บ Channel มื้อนี้สาวเอื้องจะพามากินลาบจ้า มาจ้า ขี้คร้านขี้คร้านเฮ็ดคลิปบ่ได้ลงคลิปโดนแล้ว กว่าจะอันลงคลิปได้กะ อลังงานสร้าง <laughs> อลังงาน ขี้คร้านแล้วก็อะไร อิหยังเกาะ เพลงแหม กับใส่กับข้าวเหนียวฮ้อนลาบ ยังบ่ทันนั่นใส่ผักเด้อจ้าสูตรสาวเอื้องจ้า ผู้ใดบ่มักผักนี่ แซ่บคือกันเด้อนี่ เดี๋ยวสาวเอื้องสิโรยผักหอมผักชี ลูกโดด ผักเคียงๆสาวเอื้องมีอัน ผักชีผักชีหอมมันมะเขือมะแตง มะแข้ง <laughs> เน่าก็กินเด้อ มีพระเอก <laughs> ผู้ใดมักของใหญ่ <laughs> พระเอก มาจ้ามาแซ่บๆกับสาวเอื้องนะจ้าพี่น้องทั้งทางไทยทั้งสปปลาวทั้งต่างประเทศเอเชียยุโรปมาแซ่บๆกับสาวเอื้องนะจ้า ยังลองลองลองเพลงข่างอยู่แหม่ เพลงหยังก่อน ว่าสิบ่เฮ็ดคลิปกะอลังงานสร้างแซ่บอีหลี อลังงานการ ขึ้นมากอะ ขำเลยเนาะ ค่อยก็ได้ กว่าจะได้กิน โอ้ยเนาะ อลังงานการ ขี้คร้านกว่าจะได้กินกับจัดซะอลังงานการ อืม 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 แซ่บของแท้ นั่น คิวออกแล้วบัดนี้ เขียนคิ้วแต่ละมือบ่คือกันนะ พี่บอกให้ <laughs> กัดเส้นผม ปานมาแทงหวย <laughs> งวดหน้าใส่หยัง อืมอืม เอาใจสายสุก ใส่มะนาวหน่อยนึง หิว อาบน้ำบ่ทันแต่งหน้าสินอนแล้ว เบิ่งคลิปไปคลิปมา หิว <laughs> บ่ได้ลงคลิปโดน บ่ได้ลงคลิปหลายมื้อ เฮ็ดซะน้อย ใจหนึ่งก็ขี้คร้าน <laughs> ใจหนึ่งก็อยากเฮ็ด เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์อยากนอน <laughs> มะเขือ ซุปเด้อแซ่บ แค่รุ่นเนี่ย เต้าเอื้อมากรุ่นนี้ รุ่นคำถาม <laughs> ถั่ว ถั่วหยัง ถั่วลันเต่า ผัก ถ่ายมันเน่าก่อนจะเก็บมากิน เก็บผักในตู้มากิน อืม ป้า นึกว่าสิบ่เผ็ดเผ็ดเด้อ ข้าวเหนียว อืม ยังร้อนอยู่เนาะ อืม แบบดินปานน้องหนดอ่ะ ปานยังก่อน ถุงเงินตัวทอง บ่มักเด้อซื้อนงหนุดอัน เรียกตัวเงินตัวทองดีกว่า อืม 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 ว่าจะทำคลิปแบบ ลาบอันนี้ให้เบิ่ง อืม กินแบบนี้มันแซ่บอีหลีเนาะ <laughs> กินแบบฟ้าๆไหม กินแบบไม่หิว อืม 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 มันแพงอ่ะ <laughs> แลบดินอีกอ่ะ นั่นน่ะพระเอกว่ะ ก้อยแบบซอยอัน ซอยคือซอยจุไหม ซอยตอนยาวๆอืม อืม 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 กัดพระเอกก็นะ อืม พระเอกคือสมแท้ โอ้ย นึกว่าสิหวาน อืม อืม อืมเอาเขียวมันจะใส่ อืม ลืมข้าว เขียนแล้วลืมฉีดน้ำใส่ <laughs> ก็จะติด ติดทนนาน แต่ว่าตื่นยามมื้อเช้าขึ้นมา <laughs> บ่ได้ล้างหน้า ไปทางใหม่ <laughs> กลืนเกือบลงมาลงคอ นึกออกมันสามีข่อยว่า น้ำตา หัวจนน้ำตาว่ะ คุณสามีว่า เวลา เวลาคุณแต่งหน้ากับไม่แต่งหน้าทำไมไม่เหมือนกันนะ เดี๋ยวมันก็เมาคล้ายๆว่า ข่อยเข้าใจมันอยู่เนี่ย มันมาเวลาข่อยแต่งหน้าข่อยงามว่าซั่น บ่รู้กัน อันนี้คิดเองนะ มันเว้าตอนข่อยสิถ่ายลง YouTube เนาะ มัน ดูไม่เหมือนกันเลยดูแตกต่างนะ ทำไมคุณไม่ ถ่ายอัน ตอนคุณยังไม่แต่งกับ <laughs> ตอนคุณแต่งเสร็จแล้วนะ เกือบติดคออีกแล้ว โอ้ย อืม เคยถ่ายแบบ ตัวจริงแบบ อืม บ่แต่งน่ะแหม บ่ได้อาบน้ำสองสามมื้อแหม ว่าสิถ่ายว่า <laughs> มั่นใจตัวเอง กินอันนี้หยังวะ ส้มตำ แซลมอน กุ้ง พอสิมาอัปโหลดคลิป ป๊าด ตกใจตัวเอง <laughs> บ่กล้า บ่กล้า อันกำลังสิกดคลิปอัน อืม อืม ตอนคลิปสาวเอื้องดังๆเนาะ คลิปสุดตำ วิวแสนกว่าเนาะ มีคอมเมนต์มาว่า สาวเอื้องเขียนคิ้วให้เบิ่งแหน่ว่าซั่น <laughs> ช่วงนั้นก็ ตัดต่อยังบ่ทันเป็นนะจ๊ะ เพราะว่าช่วงนี้อาจจะเขียนให้เบิ่งได้ <laughs> หลายปีก่อนเนาะ กี่ปีแล้วมั้งสองปีมั้ง บางคนข่อยคิดว่าเขาเจ้าขี้ตั๋วข่อยเดะว่าคิคิ้วข่อยงามบ่ ข่อยเขียนแต่ละมื้อบ่คือกันเด้อสิบอกให้นะ <laughs> คิ้วข่อยนี่ แต่ละข้างก็บ่ส่ำกันพร้อม <laughs> แต่เป็นคนเขียนแบบนี้ล่ะ มักเขียน ซอดำดำหน่อยหนึ่ง <laughs> ทำคลิปเขียนคิ้วให้เบิ่งแหน่ว่าซั่น ยังบ่ทันเฮ็ดให้เพิ่นเบิ่งอยู่ สาวเอื้องก็บ่มั่นใจเนาะ <laughs> ว่ามันงามของแท้บ่ <laughs> หรือขี้ หรือขี้ตั๋วข่อย <laughs> คิ้วข่อย <laughs> บ่แม่นคนเด้อ คนน่ะขี้ร้ายออก วันช่วยตอนบางมาเด้นี่ ว่าอิ่มแล้วก็สิไปหิวอีก <laughs> คลิปยาวก็บ่เป็นหยังเนาะ กินฟ้าวเลย ของแท้ข้อยกินเป็นชั่วโมง <laughs> เว้าอีหลี นี่ถือว่าเร็ว <laughs> อืม อืม ป๊าด <coughs> เผ็ดเด้อถ้าพริกอัน เราเอามาคั่วเองนะ อือหือ ลืมเอาหมากแตง อืม เอามา <coughs> บ่กัดจักเทื่อ จนสิออกดอกออกฮวง <laughs> เอามาสามสี่คลิป กระเทียมโทนสวย เอามาใหม่มัน กระเทียมธรรมดา หัวใหญ่ โอ้ย มักของใหญ่เนาะ โอ้ย อลังงานสร้างแซ่บอีหลี เดี๋ยวสิน้อยใจกัน กัดจักหน่อยหนึ่ง หน่อย หน่อยก็หน่อยอีหลี มันเผ็ดแหม อืม อืม อืมเห็นบ่ อืม อิ่ม อืม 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 <laughs> ยังบ่ทันอิ่มอยู่ <laughs> ซิดข้าวเหนียว ซิดกล้องข้าวเหนียว <laughs> มื้อหนึ่งข้อยบ่ได้กินข้าวเหนียวข้อยเมื่อยเมื่อยอีหลีอะ ข้าวเจ้าก็บ่ทัน บ่รองท้อง ขาดข้าวเหนียวบ่ได้ ขาดพริกบ่ได้ ขาดปลาร้าปลาแดกบ่ได้ <laughs> เหมือนร่างกายเรามัน ซึมซับฮอร์โมน <laughs> ฮอร์โมน ฮอร์โมน อีหลี เว้าอีหลีอะ ไม่ได้ว่าเล่น ฮอร์โมนความแซ่บฮอร์โมน <laughs> ฮอร์โมนอีสาน อืม เหมือนร่างกายเรามันต้องการน้ำ แซ่บหลายจ้าเหมือนแหละจ้าบ๊ายบายจ้าบอกกันคลิปหน้าจ้า <laughs> คุณจ๋าข่อยกันลงมา บาย กับคุณทุกไลค์ทุกวิวทุกคอมเมนต์นะคะ